ผู้ชมมองไปข้างหน้าแล้วกัน
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจะเป็นการเลือกรอบที่สามแล้ว แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ที่บอกว่าโฟกัสในบรรดา แปด พรรคการเมืองเนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวมาดูซะหน่อยว่าหลังจากมีการตั้งข้อสังเกตว่าจะมีการฉีก MOU หรือเปล่า
เออเนี่ยสิ
อืม
หลายคนจับตานะ
ครับ หลายคนจับตาว่าจะฉีก MOU หรือไม่ เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่า ถ้ามีก้าวไกลต่อให้เพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้
ค่ะ
สวจะเอาหรือเปล่า
อืม
ยังเป็นคำถามคำโตๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่าทาง เพื่อไทยเมื่อ ต้องมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นะจะเดินหน้าแบบไหน คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
บอกถ้าเพื่อไทยได้เป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ยหลายเรื่องจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
โดยเฉพาะเนื้อหาสาระของ MOU แต่ไม่ใช่ยกเลิกนะอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณผู้ชมการรื้อ MOU ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะที่ผ่านมาเพื่อไทยก้าวไกล ที่เขาเขาเปรียบเทียบเหมือนกับอะไรนะการสลองสองปีบอะไร
อ่าอ่าอ่า
ที่เป็นพี่น้องฝาแฝดเนี่ย
พี่น้องฝาแฝด
นะในละครยังฆ่ากันได้เลย
ค่ะ
อย่าคิดจะฆ่ากันมีหลายประเด็นที่เห็นขัดแย้งฮะมีเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยชัดเจน
อืม
นะฮะเพื่อไทยและอีกหกพรรคขอให้ก้าวไกลไม่ใส่ใน MOU นะเรื่องเรื่องนิรโทษกรรมคดีการเมืองนะฮะก็ให้เอาออกจาก MOU ไปก่อนหน้านี้ และที่พลิกๆคือเรื่องแย่งตำแหน่งประธานสภา
ใช่ ที่ยังตกลงกันไม่ได้อะนะคะ แล้วก็ที่ฟาดฟันกันอย่างหนักเลยจนแฟนคลับด้อมส้มเนี่ยด้อมแดงเนี่ยตีกันเองในโซเชียลด้วยนะ
ครับ
สุดท้ายต้องให้คุณวันนอร์นะคะ หัวหน้าพรรคประชาชาติมานั่งในตำแหน่งประธานสภาคนกลางไง
อืม
เราก็เห็นภาพเหล่านี้มาแล้วเนี่ยนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีอีกหลายประเด็นที่ดูเหมือนว่าสองพรรคนี้ก็ยังกินแหนงแคลงใจกันอยู่ยังจำได้ไหมวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่คุณพิธาปล่อยคลิปออกมา
ค่ะ อ๋อ
เรื่องสองสมรภูมิ
ค่ะ
สมรภูมิคือการเลือกนายกกับสมรภูมิการแก้รัฐธรรมนูญสองร้อยเจ็ดสิบสองนะฮะซึ่งตรงเนี้ยเพื่อไทยเขาก็ไม่โอเคไงเขาบอกเนี่ยเหมือนกับ เสนอมันนอกเหนือ MOU
เออ
มันเหมือนกับเป็นการมัดมือชกนั่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะล่าสุด มีการคุยกับคุณหมอชลน่านเพิ่มเติม
ใช่
คุณหมอชลน่านเพราะว่ามันมีกระแสข่าวว่ายังไงก็ตามเพื่อไทยเนี่ยอาจจะต้องฉีก MOU ร่วมกับก้าวไกล
อืม
นะฮะคุณหมอชลน่านบอกยังไงบ้างครับ
ค่ะ คุณหมอชลน่านเนี่ยนะคะ เป็นพูดเป็นทิศทางของพรรคแปดพรรคร่วมรัฐบาลในการจัดตั้งรัฐบาลที่หลังจากเมื่อวานนี้บรรยากาศเมื่อวานนี้ที่เสนอชื่อคุณพิธา ไม่ให้เป็นนายกซ้ำไม่ได้เนี่ยนะคะบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ควรเกิดขึ้น
ครับ อืม
เอาเรื่องนี้ก่อนนะ เพราะจะเป็นข้อที่จะผูกมัดต่อไปในอนาคต
ครับ
แปดพรรคร่วมยังคงเดินหน้าจับมือจัดตั้งรัฐบาล
อืม
ตาม MOU ที่ได้ร่วมทำกันมา
ครับ
โดยให้สิทธิ์แกนนำก็คือพรรคก้าวไกลเป็นผู้เริ่มในทุกกระบวนการ การพูดพูดคุยต่อจากนี้ไปจะให้เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลเป็นผู้นัดหมายมา
อืม
ก็ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ปล่อยมือจากพรรคก้าวไกล ขณะนี้ยังอยู่ด้วยกันอ่ะถ้าฟังซุ้มเสียงแบบนี้แสดงว่าดูยังรักกันดีนะ
ครับ คือตอนนี้มันมันเปลี่ยนไปจากนี้ไม่ได้ไง
อ่า
ตอนนี้สเต็ปในการเลือกครั้งที่สามยังคงต้องน่าจะเป็นแปดพรรคนี้แหละ
อ่า
อ่าที่ยังคงต้องภาพคือการจับมือกัน
ค่ะ
อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของการเสนอนายกรัฐมนตรีในการโหวตรอบสามสัปดาห์หน้าก็ขึ้นอยู่กับการพูดคุยที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่สามารถฟันธงได้รอเพียงพรรคก้าวไกลนัดหมายมาอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ที่จะตกลงกันนะคะ
อืม ครับไปฟังเสียงหมอชลน่านฮะ
ก็โดย เอ็ม โอ ยู ที่เรามีต่อกันนะครับเราให้สิทธิพรรคแกนนำคือก้าวไกล เขาเป็นผู้เริ่มการในการที่จะดำเนินการ ทุกกระบวนการนะครับเพราะฉะนั้นการพูดคุยกันเนี่ย ก็รอให้ทางก้าวไกลเขาเป็นผู้นัดหมายมา ต้องรอครับ ต้องรอฐานะที่เราเป็นแปดพรรคร่วม การตัดสินใจอยู่ที่ก้าวไกลเขาจะมีท่าทีอย่างไรออกมาก่อนก็รอนัดหมายนะฮะอย่างเมื่อวานนี้ก็หารือกันเบื้องต้นแล้ว ก็รอเวลานัดหมายนะครับ อาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะนัดหมายกันผมก็รออยู่ครับ
ผมก็รออยู่เดี๋ยวรอก้าวไกลนัดมานะคะส่วนกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงคะแนนประธานเอ่อของถึงตำแหน่งตำแหน่งของประธานสภาที่บอกว่าแปดพรรคร่วมเนี่ยติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกนั้น
ครับ <laughs> ฮะ
คุณชลน่านว่ายังไงไหมคงแล้วแต่มุมมองจะสรุปว่าผิดหรือไม่ก็ต้องดูข้อเท็จจริงและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ดูเป็นเรื่องๆไปความเห็นต่างเป็นสีสันของระบอบประชาธิปไตยและจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็เป็นเพราะแปดพรรคร่วมแพ้จึงถูกมองว่าเราติดกระดุมผิด
อืม
แต่ถ้าหากเราชนะก็จะมีการมองไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ คุณหมอชลน่านยังไม่พูดชัด
ค่ะ
ว่าหลังจากนี้แปดพรรคจะเดินหน้ายังไงเบื้องต้นคือก็ต้องคุยกัน
ค่ะ
นะฮะแต่มีข่าวออกมาจากทางคุณสุทินคลังแสง รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมีสื่อไปสัมภาษณ์คุณสุทินคุณสุทินบอกตอนนี้นะคิดเร็วๆเนี่ยมันมีอยู่สามทางด้วยกัน
อืม
ที่จะเดินหน้าไปด้วยกันหนึ่งคืออะไรฮะ แปดพรรค นะฮะจับมือกอดคอเป็นฝ่ายค้าน เป็นไปได้หรือเปล่า
เออ
เพราะว่าอันนี้เสียงข้างมากอยู่แล้วถ้าไปเป็นฝ่ายค้านก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะรัฐบาลเป็นเสียงข้างน้อยไง
อืม ใช่
นะฮะสองคือเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแยกทางให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน เอออันนี้ก็เป็นไปได้ไหม
อืม
นะฮะสามเพื่อไทยก้าวไกลร่วมรัฐบาลแต่ ต้องลดท่าทีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ถ้าหากปรับท่าทีไม่ได้ก็อาจจะต้องแยกจากกันไป
อ๋อ
นี่อาจจะเป็นเงื่อนไขในการคุยกันเพราะ เอ็ม โอ ยู ที่ลงไว้เมื่อเปลี่ยนขั้วมาเป็นไม่ใช่เปลี่ยนขั้วเปลี่ยนพรรคมาเป็นเพื่อไทยเป็นแกนนำนะ
ค่ะ
ผมว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
ในเอ็ม โอ ยู แน่นอน
อืม
เพราะเมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่ามันมีหลายข้อนะฮะที่ทางเพื่อไทยเขาก็ไม่เห็นด้วยกับก้าวไกล
ค่ะ
แต่ตอนนี้แคนดิเดตจากก้าวไกลไม่มีแล้วไง
อืมนั่นน่ะสิ
ไม่มีละมีแต่แคนดิเดตจากทางพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย